สวัสดีคร
สวัสดีค่ะผักบุ้งค่ะ
ั บ พี่บีครับ
จากบริษัท Pariyawat Laboratory ค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่เจ้าของแบรนด์ห้ามพลาดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะมาบอกข้อดีสำหรับเจ้าของแบรนด์ที่เลือกทำแบรนด์กับโรงงานเรานะคะ
ข้อหนึ่งนะครับ เรามีบริการครบวงจรเลยนะครับ ตั้งแต่คิดค้นสูตร จัดหาแพ็กเกจ แล้วก็ออกแบบแพ็กเกจจนไปถึงผลิตแล้วก็ส่งมอบสินค้าให้เลยครับ
ข้อ สอง ค่ะ ลูกค้าจะได้รับสินค้าไวมากเลยนะคะ ตามสถิติแล้วเนี่ยเราสามารถส่งมอบได้ภายใน ยี่สิบ วัน และเท่าที่สำรวจมาเนี่ยเราส่งมอบได้ไวกว่าเจ้าอื่นๆเลยนะคะ
ข้อสามนะครับ เรามีการแนะนำการทำการตลาด แล้วก็สอนทำคอนเทนต์ใหม่ๆ เพื่อให้เหมาะกับการทำกระแสในยุคปัจจุบันครับ
ข้อ สี่ ค่ะ มี train การขายสอนการยิง ad จากประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ สามารถประหยัดงบทำการตลาดได้เยอะเลยค่ะ
ข้อห้านะครับ ลูกค้าแบรนด์ทุกคนนะครับ จะได้รับการดูแลจากเจ้าของโรงงานเองเลยทุกแบรนด์เลยครับ แล้วก็จะมีทีม อาร์ ดี เนี่ยคอยให้คำปรึกษาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ข้อ หก ค่ะ มีมาตรฐานการผลิตระดับสากลค่ะ ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ HALAL ค่ะ support การส่งออกของลูกค้าได้เลยค่ะ เราสนับสนุนด้านเอกสารอะไรต่างๆ ได้เต็มที่เลยค่ะ สำหรับเจ้าของแบรนด์ที่ยังลังเลกำลังมองหาโรงงานผลิตครีมชั้นนำอยู่เนี่ย ฝากโรงงานของเราด้วยนะคะ บริษัท Pariyawat Laboratory ค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพ รับรองว่าลูกค้าทุกท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะบุ้งและพี่บีขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ